เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
อยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใคร
ใช่ ผมก็อยากรู้ครับว่ามันจะเป็นใคร
รู้แล้วทำยังไงได้ล่ะเรื่องมันล่วงเลยถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
ฉันจะถามมัน ว่ามันเด็ดดอกลั่นทมตอนเช้าหรือตอนเย็น
เกี่ยวอะไรกับดอกลั่นทม
โอ้จะดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็น
ฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม นี่ใช่เวลามาร้องเพลงเล่นไหมครับพี่สำรวมครับ
ใช่สิไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันเห็นพลอยใสเป็นแค่ดอกลั่นทมพอเด็ดดมสมใจแล้วมันก็โยนทิ้ง
เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
เฮ้ยพอแล้ว นี่ไม่ใช่เวลามานั่งเศร้าด้วยนะครับเราต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งเราต้องยอมรับความจริงสิครับ
เราต้องเดินหน้าลุยต่อไป ฉันจะหาพ่อให้ลูกพลอยใสให้ได้
ผมจะรีบไปเกิดใหม่ รีบโตแล้วก็รีบมาสู่ขอพลอยใส และก็รับเป็นพ่อของลูกของพลอยใสอีกทีหนึ่ง
ผมจะขอรับเป็นพ่อของลูกพลอยใสตอนนี้เลยครับ
ไม่ต้องมีใครมารับผิดชอบอะไรฉันทั้งนั้นน่ะ ที่พูดกับฉันแปลกๆเพราะว่าคิดว่าฉันท้องใช่ไหม
ใช่
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้ท้อง
อ้าว
คิดได้ไงเนี่ยว่าฉันท้อง
ก็พี่เจอที่ตรวจครรภ์ในกระเป๋าพลอยใส มี2 ขีดด้วย
พี่สำรวม
โอ้ แกล้งตายดีกว่า
ไม่ต้องเลยนะ เนี่ย ฟังนะไอ้ที่2 ขีดที่เห็นเนี่ยฉันเป็นคนทำขึ้นมาเอง เพื่อจะเอาไปเป็นตัวอย่างบรรยายให้กลุ่มเยาวชนในเขตของเราฟังถึงวิธีหลีกเลี่ยงปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วที่คุณบอกว่า เขาไม่รับผิดชอบ ฉันต้องรับผิดชอบเองแล้วไม่ให้สำรวมบอกเพชรนายเพชรด้วยอ่ะ
ก็โครงการนี้เนี่ยฉันต้องรับผิดชอบเองไง
เดี๋ยวแล้วที่บอกว่า มีคนเป็นร้อยแล้วต่อไปปีหน้าจะมีเป็นพันแล้วต่อไปอีกออนทัวร์ทั่วประเทศเลยนี่มันอะไรครับ
ก็ที่ฉันไปบรรยายเนี่ยนะมีคนมาฟังเป็นร้อยเลยปีนี้ปีหน้าเนี่ยกะจะรณรงค์ให้มาฟังเนี่ยเป็นพันเลยไปทั่วประเทศได้ยิ่งดีเลยอะ
แล้วที่เขานัดไปซ้ำชอบกินของเปรี้ยวแล้วกลับมาอ้วกแล้วก็เดินขาถ่างเพราะว่าหนักไปหน่อยอ่ะ
ก็ไปบรรยายรอบเดียวมันไม่จบต้องไปซ้ำอีกวันน่ะ เตรียมงานเลิกดึกมันก็เลยเครียดลงกระเพาะก็เลยอ้วกอย่างที่เห็นเนี่ย ถือของหนักเพลียก็เลยเดินขาถ่าง สรุปคือ ฉันไม่ได้ท้อง
เอ๊ะไอ้สำลีทำไมมันยังไม่กลับมาอีกนะเนี่ยเดี๋ยวตัวพี่ต้องไปตามมันก่อนละเนี่ย
โอ้นั่นสิเนาะสำลีไปไหนก็ไม่รู้เนาะมาช่วยพี่สำรวมตามหาสำลีดีกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปช่วยสำรวมกับพิมะตามหาสำลีดีกว่านะ <laughs> หายตัวไปดีกว่านะ
เอ๊ะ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  ไอ้ผ้าที่อยู่ตรงหัวเนี่ยคุณเอามาจากไหนหรือเจ๊
บ้านแกไง
โอ้โห ทำไมขี้ขโมยอย่างนี้ตั้งแต่อีโต้แล้วนะเราอะ
เจ๊นี่ถามจริงๆนะเจ๊ไม่กลัวบ้างเลยเหรอ
บอกแล้วกลัวแค่ไม่มีผัวอย่างนี้ต้องลุยไม่เลิก
ทำไมจิตแข็งนี่วะ
บ่นอะไร
อ๋อกำลังชื่นชมกันอยู่ว่าคนอะไรอ่ะทำไม แข็งแกร่งอย่างนี้นะ
อย่าคุยเสียเวลา
จะกรี๊ดทำไมคนอยู่ในทั้งนั้นตั้งสติหน่อย
ทุกคนอย่าขยับ
ไม่ได้ขยับ
หมายถึงไอ้ตัวนู้นน่ะ
หยุด ไม่ต้องกลัว เจ๊จัดการเอง
ฮะโอ้โหเอ๊ะผ้ายันนี่คุณอีกแล้วเอามาจากไหนอะเจ๊
บ้านแกไง
โอ้ยขโมยทุกอย่างเลยไม่ยกบ้านไปเลยล่ะ
หยุด เห็นไหมเจ๊เก่ง ไอ้เฉพาะเห็นไหมบอกแล้วว่ายันนั้นนี่ของแกไม่ได้ผลไม่น่าไปล้อเล่นกับคุณพี่เขาเลย
งั้นลองวิธีของสำลีไหมคะ
วิธีไหนเหรอ
วิ่งไง
ไปเลย
บอกแล้วใช่ไหม ไม่มีหน้าไหนมาขวางการมีผัวของเจ๊ได้ ตายเป็นตาย
โอ้โห ต่อยผีหน้าหงายได้ด้วยอ่ะ เจ๊เก่งสุดๆเนี่ย
หลบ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 
โอ้ยโอ้ยคุณพี่ม้า
ครับ
มืดจังอ่ะ พี่กลัวกลัว
ไม่เป็นไรครับนี่ไฟฉายก็บอกมันเริ่มเลย เปิดสว่างทุกที่ อุ๊ย ตาหมด
หมดก็ไม่ต้องเปิดนะ
เนอะ
เอ้าพวกนี้ มาทำอะไรที่มืดๆแบบนี้อะฮะ แล้วไฟฉายทำไมไม่เปิดอ่ะ เฮ้ย
ยังอยู่
แล้วเราจะอยู่ทำไมอะครับ
คุณพี่ครับสำรวจ
ความพยายามเนี่ยถ้าใช้ในทางที่ถูกต้องมันก็ดีนะริชชี่แต่แบบนี้มันจะได้เรื่อง
คุณพี่คนสวยครับ คุณพี่ลิชชี่ครับ ขนาดเจ้าที่เจ้าทางเขาทักอย่างนี้แล้วแล้วยังจะเข้ามาอีกเหรอครับ
บอกแล้วไง ไม่มีใครมาขวางทางการมีผัวของริชชี่
โอ้โห
งั้นขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่าระหว่างกลัวไม่มีสามีกับกลัวผีเนี่ยผู้หญิงกลัวอะไรมากกว่ากันคะ
กลัวไม่มีผัวค่ะ แล้วริชชี่ขอสัญญานะคะวันนี้ริชชี่ทำทุกวิถีทางให้ได้ผัวเป็นของตัวเอง เป็นกำลังใจให้ริชชี่ด้วยนะคะ โอ้มีเสียงตอบรับแสดงว่าเห็นด้วยผู้คน โอ้ ไม่ อะ ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ เนี่ย ดื้อไว้เฮ้ย อุ๊ยดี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  จะได้ขอน้ำมันพรายซะเลยไง กระบอกนี้พอไหมเนี่ย น่าจะพอ
หยุดนะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ